ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ
ไหนว่าตกลงกันว่าไม่ขึ้นมา มา มา เรียกมาหมดยัง คุยข้างล่างกันเลย คุยข้างล่าง ไปบอม คุยกันข้างล่าง
อะไร ដាក់ទូរស័ព្ទចុះ ខ្ញុំកាន់ជាមួយបាន
คลิปเหตุการณ์เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2568 เมื่อทหารพรานไทยเดินลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา และสร้างความตกใจให้กับทหารกัมพูชา ภาพตามคลิปที่มีเสียงเหนื่อยหอบ ก่อนจะมีวิทยุขอกำลังเพิ่มในจุดดังกล่าว จากนั้นมีเสียงฝ่ายไทยพูดว่า ไหนว่าตกลงจะไม่ต้องขึ้นมา ก่อนจะเรียกให้ไปคุยกันข้างล่าง
អត់មានប្រាប់គ្នា គ្នារត់មកឡើងចង់ដាច់ខ្យល់
ទៅគប់ទេបង
ប្រហែលនាក់នេះ មកប្រហែលនាក់នេះ
5
10 នាក់ហ៎
ឡើងទៅខាងនេះ អត់មាន បាទ
អូ
ឡើងមក ចាំឲ្យថាមកនោះ ទៅឡើងមក ទៅឡើងមក តែទៅ
អឺ ទៅនោះវិញ អឺ
ចោលហើយណា
បង ម្នាក់វិញទៅ ម្នាក់វិញ ម្នាក់ម្នាក់វិញបង កុំទៅមុខពេក
ចាត់ចែងរៀបចំ
បង បង
បាទ បាទ
អើ កាត់មកខាងណាមក បាទ កុំឲ្យកាត់តែខាងនោះពេក តាយើង
ហើយ គ្រប់បង
ណាយើងម្នាក់មកបង បង អឺ បងប្អូនយើងម្នាក់មក
តែមិន តែមិន
ម្នាក់មកម្នាក់មក តាយើង តាទៅវិញ បងប្អូនយើង ទៅវិញ ទៅវិញ ទៅខាងដល់ ទាំងអស់គ្នា តា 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 ខ្ញុំ តា តានោះ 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 តា
អូ មេនិយាយប្រៀបមិននោះ គេនិយាយប្រៀបមិនកាន់តែអូឲ្យជាប់មក គេខ្ញុំមានការអីអត់
តា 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 តាយើង
តែប្រាប់ឲ្យរៀបចំមកឈុតមកឈុត រៀបចំមក
តាយើងទៅវិញ
មិន
បាទ តា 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 តានោះ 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 តា តា តា
តែមិន
មក
ដេញទៅ
តា
បេឡាន
មកមកកាត់ទៅនោះកាត់ខាងយើងទៅនោះមកបង23
អាប្រាប្រាជីដែរ
តែយើង
ទៅចាក់ពេក
មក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 
នឹងបេឡានមកដល់មកដល់អត់អាចកុំជួយសាច់ច្រើនគឺអាចារ្យមកទៅបើមានអីទុកហ្នឹងទៅត ខាងចូល
ពួកវានេះចូលមកហើយមកតែហម
บองทำไมขึ้นมาล่ะบอง ไหนว่าตกลงกันว่าไม่ต้องขึ้นมา ทำไมขึ้นมาอยู่เนี่ย ไหนว่าตกลงกันว่าไม่ขึ้นมา มา เรียกมาหมดยังคุยข้างล่างกันเลย คุยข้างล่าง
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือด ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอง